กราบสวัสดีครับวันนี้นะครับ AUDIONICE Review ครับผม หลายๆ คนถามมาเยอะนะครับว่าอยากได้มีโอกาสเล่นแอมที่เป็น Single End นะวันนี้ AUDIONICE Review ของเรานะครับเอาใจสำหรับคนที่ชอบแอมแบบที่สุด นะครับวันนี้เนี่ยแอมในคลาสที่ผมจะแนะนำนี้เป็น Pure Class A Single End ครับ เป็นแบบ Parallel นะครับคือการต่อหลอดคู่ขนานนั่นก็คือ แอม Unison Research นะครับ S6 หรือว่า S6 นั่นเองนะครับถือว่าเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับของทาง Unison Research นะครับหลายๆท่านคงจะรู้จักกันแล้วนะครับสำหรับแบรนด์ของ Unison Research เนี่ยจะมีมาหลายสิบปีแล้วนะครับเขาถือว่าเป็นผู้ผลิตแอมนะครับและลำโพงนะครับที่มีอยู่อย่างยาวนานนะครับและก็มีประสบการณ์สูงโดยเฉพาะเอกลักษณ์เฉพาะของ Unison Research เนี่ย ไม่เหมือนใครครับเขามีความชำนาญนะครับแอมในหลากหลายรูปแบบนะครับและวันนี้เขาได้ออกมาแล้วครับกับ Single End Pure Class A ตัวนี้นะครับกับรุ่น S6 นะฮะอยากให้พี่น้องนะครับได้ดูนะครับโฉมหน้าภายนอกของ S6 นะครับถึงความสวยงามของแอมอิตาลีนั่นเองนะครับตัวนี้นะครับสังเกตนะครับดีไซน์ของสไตล์ Unison Research นะครับก็จะใช้ดีไซน์แบบแนวโมเดิร์นไม่เหมือนใครนะครับเขาจริงๆเขามีการวิเคราะห์วิจัย R&D มาเป็นอย่างดีนะครับในการที่จะทำแอมแต่ละตัวนะครับซึ่ง S6 รุ่นนี้นะครับสังเกตที่ภาค Output ของเขานะครับ Transformer นะครับตัวนี้จะใช้หม้อแปลงอยู่ตรงบริเวณตรงกลางครับเป็นแนวยาวนะครับลึกครับผมนะครับตัวนี้นะครับเขาออกแบบทำไมถึงเป็นทรงยาวเพราะว่าเขาออกแบบเป็นแบบ Single End Class A นะครับแบบ Parallel ก็คือใช้หลอด power ครับต่อคู่ขนานนะครับ3หลอดด้วยกันต่อข้างนะครับรวมแล้วเป็น6หลอดนะครับสำหรับหลอด power หลอด power ของ Amp Unison Research S6 ตัวนี้นะครับจะใช้เป็นของ EL34 ครับนะครับซึ่งเขาก็ได้ เรียกว่าวิเคราะห์มาแล้วนะครับว่า EL34 นี้จะให้ผลลัพธ์ดีที่สุดนะครับสำหรับ Pure Class A สำหรับรุ่นนี้เลยนะครับส่วนหลอดภาคปลีนะครับตัวนี้จะใช้เป็น ECC 83 ครับผมนะฮะก็มีอยู่คู่หนึ่งด้านหน้านะครับจะเห็นได้ว่าจะมีข้างละ4หลอดซึ่งรวมแล้วก็จะถึง8หลอดด้วยกันนะครับผมตัวนี้นะครับก็เลยต้องตั้งเป็นแนวยาวครับเพราะเขาเน้นพละกำลังด้วยนะครับ Single End หลายๆท่านคงจะรู้จักว่าอาจจะมีหลอดที่ขับข้างซ้ายแยกข้างหนึ่งขวาแยกข้างหนึ่ง2หลอดแต่ตัวนี้ก็ต่อคู่ขนานเพื่ออะไรครับเพื่อจะให้พละกำลังนะครับและมี Dynamic Impact ที่ดีขึ้นนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับผมที่เราชื่นชอบนะครับเป็นพิเศษนะครับก็จะมีจอนะครับตรงนี้นะครับเป็นจอเข็มมิเตอร์นะครับซึ่งจอดังกล่าวนะครับก็จะสามารถให้เราทราบนะครับค่าในการปรับ bias ตรงนี้ได้ง่ายนะครับเพราะว่าอยู่ทางด้านหน้าแถมยังสวยงามอีกด้วยและในส่วนด้านหน้านะครับก็จะเป็นลายไม้อิตาลีครับเป็นงานเฟอร์นิเจอร์เลยนะครับผมจะสังเกตว่าสวยงามนะครับและก็เหมาะนะครับที่จะไปวางในห้องเครื่องเสียงของท่านนะครับแบบสวยหรูเลยนะครับด้านหน้านี้ครับมันจะมีอยู่2ปุ่มด้วยกันนะครับใหญ่ๆนะครับเสน่ห์ของ Unison Research นะครับดูครับตรงนี้จะเป็นวัสดุที่แข็งแกร่งนะครับผมหนามากนะครับก็จะมีน้ำหนักที่ดีนะครับในการที่เวลาเลื่อน volume นะครับจริงๆแล้ว Unison Research เนี่ย volume ปรับไม่ต้องเยอะนะครับส่วนใหญ่นะครับกำลังเขาจะดีอยู่แล้วนะครับก็จะมีเป็นส่วนปุ่มของ volume ทางด้านขวานะครับและทางด้านซ้ายก็จะเป็นการปรับโหมดนะครับก็จะมีโหมดของ CD Tuner AV AUX และก็เทปนะครับผมและปุ่มปิดเปิดนะครับ on off ก็จะอยู่ทางด้านหน้านะครับตรงนี้เป็นเรื่องของการดีไซน์ล้วนๆเลยนะฮะเพื่อจะให้สวยงามนะครับและก็น่าใช้มากยิ่งขึ้นครับ มาถึงที่ทุกคนรอคอยนะครับ นั่นก็คือกำลังขับครับ ได้ชื่อว่าเป็น Single End Pure Class A แน่นอนนะครับกำลังวัตต์ดูเหมือนจะไม่สูง แต่ตัวนี้ก็สูงอยู่พอควรนะครับ เพราะว่าให้มาถึง 35 วัตต์ต่อ Channel นะครับผมสำหรับ Single End แล้วเนี่ยนะครับ Pure Class A 35 วัตต์นี่ถือว่าเยอะนะครับ บางครั้งคนที่ออกแบบอาจจะออกแบบมาแค่ 5 วัตต์ถึง 10 วัตต์เท่านั้นเองนะครับ 35 วัตต์ในการต่อคู่ขนานตรงนี้เขามุ่งในเรื่องของได้พละกำลังด้วย และจากการที่ทางผมนะครับ แล้วก็ AUDIONICE นะครับ ทีมงานเราได้ทดสอบนะครับ ต้องบอกเลยครับว่า Single End Pure Class A Unison Research S6 ตัวนี้นะครับ มี speed มีกำลังนะฮะที่ดีเหลือเฟือนะครับผม หลายคนอาจจะบอกว่า Single End มันจะต้องเชื่องช้า นะครับไม่ใช่แล้วนะครับสำหรับแอมตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับจะมี speed ดีสามารถฟังเพลงได้หลากหลายนะครับ แล้วก็มีจังหวะจะโคนที่ดี แต่ที่ผมชอบมากๆนั่นก็คือเสน่ห์ของเสียงร้องครับนะครับ และก็ประกายเสียงนะครับ รายละเอียดต่างๆ นี่ออกมาครบถ้วน สำหรับใครที่กำลังมองหาที่แอมดีๆแบบนี้นะครับ ที่เป็น Single End นะครับ แนะนำเลยครับตัวนี้ราคานั่นเองนะครับ ถือว่าปกติแล้ว หลายๆท่านเห็นนี่ มาก็ต้องบอกว่าอย่างน้อยๆเนี่ยนะฮะน่าจะมีประมาณ 300,000 ขึ้นไปใช่ไหมครับ แต่ Unison Research นะครับ โดยผู้ที่นำเข้ามานะครับจำหน่ายในประเทศไทยนะครับ ก็คือบริษัท Wanpat59 ใจดีครับ สตาร์ทช่วงเปิดตัวนี้นะครับ พิเศษสำหรับคนที่ดูรายการ AUDIONICE Review วันนี้ เริ่มต้นเพียง 149,000 บาทครับ โอ้ Pure Class A Single End 149,000 บาท เป็นไปแล้วนะครับผม ตัวนี้อยากให้ทุกคนลองฟังแน่นอนสำหรับสไตล์เพลงที่ผมรู้สึกว่าชื่นชอบแล้วก็ประทับใจอย่างมากมากเลยนะฮะ เป็นเพลงแนวคลาสสิกครับ ผมเรียกว่านะครับ Unison Research S6 ตัวนี้สามารถถ่ายทอดเพลงแนวคลาสสิกนะครับ แผ่นเพลงคลาสสิกดีๆเนี่ยนะฮะ ได้รายละเอียดครบถ้วนนะ เวทีวงเนี่ยนะครับ มี depth มีมิติเป็นชั้นตื้นชั้นลึกนะครับ เพราะว่าเป็น single end ด้วยนะครับ แถมประกายนะครับ เครื่องเป่าการแยกแยะชิ้นดนตรีนะครับ แต่ละชิ้นเนี่ยออกมาชัดเจน นี่คือสิ่งที่ผมชอบมากๆเลย อีกรูปแบบหนึ่งนะครับที่รู้สึกประทับใจสำหรับแอมตัวนี้นะครับ ก็คือเวลาถ้าเราอยู่ในตอนกลางคืนนะครับ เวลาเราฟังเพลงตอนกลางคืนเนี่ย แสงของหลอดนะครับ EL 34เนี่ยนะครับ จะค่อนข้างสว่างนะครับ สว่างแล้วก็มีการเล่นเฉดแบบแรงเงาด้วยนะครับ ถ้ามองใกล้ๆก็จะเห็นว่าเขาจะมีเงาตกกระทบ และแสงของหลอดตัวนี้มีความสวยงามนะครับ เปิดแล้วก็รู้สึกว่าคลาสสิกเป็นงานเฟอร์นิเจอร์ด้วย และแน่นอนนะครับ พูดไปก็ไม่เท่าที่เราฟังด้วยหูของตัวเอง วันนี้ครับ AUDIONICE Review นะครับ ผมจะให้พี่น้องได้ฟังเสียงนะครับ ของแอมรุ่นใหม่ Unison Research S6 ตัวนี้ด้วยนะครับ โดยจะจับคู่กับลำโพง Unison Research Max 2 นะครับ ถือว่าเป็นผู้ผลิตรายเดียวกันนะครับ และที่สำคัญวันนี้นะครับผมก็มี สายรุ่นใหม่นะครับ เป็นสายแบรนด์ High End ที่มีชื่อเสียงได้รับรางวัลหลายค่ายหลายสิบรางวัลด้วยนะครับ นั่นก็คือแบรนด์ที่ชื่อว่า Esprit ครับ ซึ่งแบรนด์ Esprit ตัวนี้นะครับ ถือว่าคร่ำหวอดอยู่ในวงการแบรนด์สายเครื่องเสียง High End มาเป็นระยะเวลานานนะครับ ผมได้ทดสอบและรู้สึกว่ามีความ matching และนี่คือสายที่ผมว้าวมากๆนะครับในปี 2020 นี้ ซึ่งบริษัท Wanpat59 นะครับ ก็เพิ่งนำเข้ามานะครับ ไปออกงานโชว์ Audio Night High End Show ปี 2020 ล่าสุดนะครับ ก็ประทับใจอย่างยิ่งครับ ผมลองแล้วก็ถือว่ายอดเยี่ยมใช้ได้ แต่ใน system ของผมเองนี้หลาย ๆ ท่านก็รู้อยู่แล้วว่า อยู่ในระดับประมาณปานกลางนะครับ ไม่ถึงกับใหญ่มากนัก ผมชื่นชอบรุ่นนี้มากกว่าครับ รุ่นที่ผมถือนี่อยู่เลยนะฮะ รุ่น Kappa นะฮะ เสียงนี่แบบ ผมต้องบอกว่าสายของ Esprit นะครับ ของร้าน Wanpat59 เนี่ย มันให้รายละเอียดครบ เราอยากได้เนื้อใช่ไหมฮะ เราอยากได้พลัง dynamic ดีๆนะครับ speed ดีๆ มันให้เนื้อ มันให้รายละเอียดแหลม กลางดีร้องฉ่ำมีประกายครับสดใส และเสียงเขาค่อนข้างสะอาดด้วยนะครับผมนะฮะเสียงเบสมีด้วย โอ้สาย RCA ครับนะฮะสาย RCA ตัวนี้นะครับ อยากให้พี่น้องได้ลองครับ ผมกล้าการันตีแล้วก็ชี้เป้าฟันธงไปเลยนะครับ ว่าถ้าท่านได้ลอง Kappa นะครับ Esprit รุ่น Kappa คุณจะลืมไม่ลงเลยครับ ในราคาเพียง 20,000 กว่าบาทนะฮะ จำไม่ได้นะครับว่าประมาณ 20,000 เท่าไหร่นะครับ อันนี้โทรไปถามทางบริษัท Wanpat59 กันเอาเองนะครับ แล้ววันนี้เราก็จะให้ฟังทั้งลำโพง Unison Research แอม Unison Research S6 ตัวนี้นะครับ ที่เรารีวิววันนี้ แล้วพร้อมกับสาย Esprit Series Kappa เป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวไปฟังกันนะครับผม
I love you too. โอ้แม่สาวตาคม โอ้แม่คนตางอ ตัวพี่นี้คอยจ้องแอบมองเธอทุกวัน แล้วทำไมเราจะไม่มองแม่น้องนุ่งสั้นขนาดนั้น
ผมเชื่อเลยว่าทุกคนต้องถูกใจอย่างแน่นอนนะครับ ประกาย น้ำเสียง dynamic ร้องนะครับที่อิ่มฉ่ำแล้วมันสดใสครับ นี่คือเสียงของ Pure Class A Single End นะครับของ Unison Research S6 ตัวนี้นะครับผมเอาละครับ ไม่ต้องรอช้านะครับ รีบไปฟังเลยครับ ใครอยากมีแอมป์คลาสที่เป็น Single End ดีๆนะครับ ตัวนี้นะฮะ Pure Class A เลือกเลยครับ ลองไปฟังก่อนนะครับ แล้วท่านจะติดใจเหมือนที่ผมพูดในวันนี้นะครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขครับ เล่นเครื่องเสียงนะครับ เล่นยังไงก็ได้นะครับ ที่เราพอใจและเรารู้สึกว่าเราชอบและเรารักในสิ่งนั้น เลือกสิ่งที่ดีๆให้กับตัวเองครับ และขอฝากไว้ด้วยนะครับกับ แอมป์ Unison Research S6 พร้อมกับสายรุ่นใหม่จาก Esprit รุ่น Kappa ครับ ห้ามพลาดเลยครับ วันนี้ AUDIONICE Review ขอลาไปก่อนกราบสวัสดีครับ